Toyota Camry Australia ครับ สีสันรอบคันถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ มีตำหนิตรงกันชนหน้า ฝากระโปรงนิดนึงนะครับ รอบตัวเงาสวยนะครับ หลังคาซีดด่างแดดเลียตามการใช้งานนะครับ ภายในกำมะหยี่สวยมากนะครับ แผงประตูและเบาะสวยมาก เกียร์ออโต้นะครับ แอร์หนาวๆเลย แอร์เป็นออโต้นะครับ ภายในสวยจัดเลยครับพรมกำมะหยี่แคมรี่อยู่ครบ ตำหนิสีสองสามจุดครับ รับได้มาขับกลับบ้านได้เลยนะครับ เล่มพร้อมเอกสารครบภาษีหกหกนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ ขับขี่ดีมากครับ ช่วงล่างแจ๋วเลย ขายถูกครับ ราคานี้เหมือนได้ฟรีเลยบอกให้ครับ สวยๆเลยครับ ไม่ขี้เหร่ครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงคู่หน้านะครับ ปรับมองข้างไฟฟ้าใช้งานได้ ตาติดเงียบๆนิ่มๆนะครับ ภายในสวยจริงครับคันนี้สวยจัดเลย รถเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยหมู่บ้านสวีทโฮมปาร์คนะครับ ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ ตำหนิสีนิดหน่อยครับ รับได้ขับกลับได้เลยครับ